สวัสดีครับ วันนี้แชมป์อสังหาจะพามาดูที่ดินนะครับเนื้อที่ 300 ตารางวา แปลงนี้แชมป์จะเรียกว่าแปลงที่ดิน rare item นะครับทำไมถึง rare item ลองมาดูกันครับว่าที่ดินแปลงนี้จะอยู่ห่างกับถนนพหลโยธินแค่ ประมาณถ้าเกิดผมบอกก็คือประมาณ 89 นะครับเดินเนี่ย89 ถึงที่เลยนะครับที่ดินแปลงนี้จะอยู่ด้านนี้ครับนี่เลย นะครับที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ 300 ตารางวานะครับหน้ากว้างโดยประมาณนะครับ33 เมตรลึกประมาณ 35 เมตร จะสังเกตว่าจากรั้วนู้นจนมาถึงรั้วนี้ ที่ดินแปลงนี้ผมจะบอกว่าข้อดีคืออะไร ผมจะบอกว่าถมแล้วด้วยนะครับเนี่ยลองมาดูได้เลยครับข้างในเนี่ยถมแล้วนะครับซึ่งที่ดินแปลงนี้ถมมานานมาก นะครับความเจริญนะครับดูสิครับบ้านเต็มไปหมดเลย ไฟฟ้าประปามีนะผ่านหน้าที่แล้วนะครับห่างจากวงเวียนพระนารายณ์ศาลากลางนะครับที่ว่าการอำเภอแค่ประมาณ 450 เมตรโดยประมาณนะครับเดินทางไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วนะครับเนี่ยครับลองมาดูที่ดินแปลงนี้กัน นี่ที่ผมบอกเนี่ยครับถมแล้วนี่ถ้าเกิดเรามองไปลึกๆนู่นนะครับนั่นนะครับถมหมดแล้วเห็นปะถมหมดแล้ว ที่ดินแปลงนี้อย่างที่ผมบอกว่าเหมาะอะไรบ้างเหมาะทำบ้านขายได้ไหมทำได้นะ ถ้าสำหรับนักลงทุนนะครับสำหรับนักลงทุนเนี่ยสามารถแบ่งแปลง ทำบ้านขายได้ หรือถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะคือการปลูกสร้างบ้านอยู่อาศัยก็เนื้อที่เกือบ1ไร่เลยนะครับ300 ตารางวา จะเป็นบ้านที่เป็นบ้าน luxury แน่ๆนะครับเป็น Pool Villa ก็ได้นะครับที่ดินแปลงนี้จะใหญ่มากนะครับดูสิถมหมดแล้ว นู่นเลยครับแล้วก็เนี่ยเดินทางสะดวกมากครับอยู่ด้านหน้าปากซอยเองนะครับที่ดินแปลงนี้เป็นแปลงที่ผมบอกว่าหายากมากๆนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อ inbox แชมป์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แชมป์อสังหาขอบคุณมากๆครับคิดถึงอสังหาคิดถึงแชมป์นะครับ